กวินทร์ ธรรมสัจจานันท์คือไอคอนของผู้รักษาประตูทีมชาติไทย ฉายากวินบินได้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่มาจากการลงสนามปักหลักหน้าประตู และคอยปัดกวาดลูกฟุตบอลมานับไม่ถ้วนระยะเวลานานกว่า 10 ปี คงไม่มีใครคาดคิดว่านักเตะอย่างกวินจะไม่ได้ลงสนามในเกมอย่างเป็นทางการนานนับปีจนฟอร์มการเล่นและความมั่นใจหดหายไปหมด แถมยังถูกมองว่าไม่ควรมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดชิงแชมป์อาเซียนเมื่อปลายปีที่ผ่านมา จุดเริ่มต้นที่ทำให้กวินหายไปจากสารบบของโลกฟุตบอล คือการเซ็นสัญญากับ OH Leuven ทีมจากเบลเยียม ที่เป็นทีมน้องของเลสเตอร์ซิตี้เมื่อปี 2018 ตอนเซ็นสัญญากับ OH Leuven กวินได้ให้สัมภาษณ์ว่า สวัสดีครับ ผมกวิน ตอนนี้ผมมีความสุขมาก การได้มาเล่นที่นี่ ถือเป็นความฝันของผม ที่ผมอยากจะมาเล่นฟุตบอลที่ต่างประเทศตั้งแต่เด็ก ผมรู้ว่ามันยาก แต่ผมจะทำเต็มที่ บ้างก็ว่าการที่ OH Leuven เซ็นสัญญากวินจะเป็นใบเบิกทางให้เจ้าตัวไปโลดแล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับเลสเตอร์ซิตี้ เพราะถ้าหากเขาจะไปเล่นที่นั่นได้ คือต้องมาอยู่ในเบลเยียมให้ครบ 2 ปี ก่อนที่จะได้ใบอนุญาตการทำงานที่อังกฤษ แต่สุดท้ายเรื่องทั้งหมดก็ไม่เป็นความจริง เมื่อกวินไม่สามารถเปลี่ยนขึ้นมาเป็น 11 ตัวจริงของ OH Leuven ได้ แม้ในช่วงแรกของการไปที่ลูเวนจะได้ลงสนาม แต่ด้วยอาการบาดเจ็บรบกวน หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้เห็นเขาลงสนามอีกเลย จนกระทั่งเมื่อปี 2020 คอนซาโดเรซัปโปโรประกาศยืมตัวกวินมาเฝ้าเสาในเจลีก แต่ตลอดการอยู่ในญี่ปุ่นกว่า 1 ฤดูกาล กวินได้ลงสนามเพียง 2 เกมเท่านั้น โดยได้ลงเพียงบอลถ้วย และยังไม่ได้สัมผัสบรรยากาศของเจลีกเลย โดยปัจจัยนั้นมาจากหลายอย่าง ซึ่งส่วนสำคัญคือการไม่ชินกับระบบการใช้เท้าของผู้รักษาประตูในญี่ปุ่น แต่ว่าการไปอยู่ที่ซัปโปโร กวินได้ทักษะการเล่นฟุตบอลด้วยเท้ามาอย่างดี ซึ่งเรื่องนี้ยืนยันได้จากล่ามของเขาอย่างทิวาพลสังกพันธ์เคยบอกว่าแม้กวินจะไม่ได้ลงสนาม แต่การฝึกซ้อมลูกเท้าของกวินดีขึ้นมากอย่างแน่นอน เมื่อหมดสัญญายืมตัวจากซัปโปโร กวินกลับมาพักที่ไทย พร้อมรอคุยกับทีมในไทยลีกเพื่อหาโอกาสมาลงเล่น แต่สุดท้ายดีลก็ล่มไปด้วยเหตุผลบางประการทำให้เขาต้องกลับไปเล่นที่เบลเยียมเพื่อไปต่อสู้เพื่อโอกาสลงสนามในลีกสูงสุดของเบลเยียม แต่สุดท้ายเขาก็ยังดีไม่พอที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับต้นสังกัด ตลอดปี 2021 กวิน ธรรมสัจจานันท์ไม่ได้ลงสนามอย่างเป็นทางการเลยกับสโมสร แต่ยกเว้นกับทีมชาติไทย เมื่อมาโน่ โพลกิ้งประกาศรายชื่อ 30 ขุนพลชิงแชมป์อาเซียนคัพมีชื่อของกวินติดอยู่ด้วยแฟนบอลต่างตั้งคำถามว่าทำไมนักเตะที่ล้างสนามไปนานถึงติดทีมชาติไทย แต่มาโน่ก็บอกว่าเพราะกวินมีประสบการณ์สูงมากกับทีมชาติไทยที่สำคัญเลย คือทัศนคติของเขาจะเป็นประโยชน์ต่อทีมชาติไทยแน่นอน กวินเป็นนักเตะที่ใจสู้มาตลอด เมื่อครั้งที่อยู่เมืองทองเขามีอาการบาดเจ็บติดต่อกันถึง 2 ครั้งกินเวลานานนับปีแต่เขาก็กลับมาได้จนกระทั่งเมื่อทีมชาติครั้งล่าสุดแม้ต้องตกเป็นมือ 3 ต่อจากฉัตรชัยบุตรพรหมและศิวรักษ์เทศสูงเนิน กวินก็ไม่ถืออีโก้ของตัวเองกลับมาเข้าแคมป์ทีมชาติไทยแม้ว่าระหว่างการแข่งขันเขาจะต้องเสียคุณพ่อไป แต่ทัศนคติที่ดีเยี่ยมของเขาก็ยังเก็บความเศร้าไว้ในใจ แต่ร่างกายก็ยังไม่ทิ้งฟุตบอลเดินหน้าซ้อมกับทีมชาติไทยต่อ ภาพที่ตราตรึงใจในการแข่งขันอาเซียนคัพคือการที่มาโน่ โพลกิ้งส่งกวินลงสนาม ซึ่งเป็นเกมแรกของเขาอย่างเป็นทางการในปี 2021 เลยก็ว่าได้ สิ่งนี้แสดงให้เห็นแล้วว่ากวินมีจิตใจที่เข้มแข็ง และสุดยอดทัศนคติที่ดี แม้จะตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากแค่ไหน เจ้าตัวก็พร้อมสู้สุดใจ และในปี 2022 เอง กวินคัมแบ็กมาสู่ไทยลีกอีกครั้งกับการท่าเรือ FC หลังจากห่างหายไปเกือบ 4 ปี ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าดีกว่าเดิม เพราะแม้เจ้าตัวจะล้างสนามไปนานจนความมั่นใจหดหายไป แต่ยังรักษามาตรฐานได้ดี เรื่องปฏิกิริยาการรับบอลไม่ต้องพูดถึง แต่ที่เพิ่มเติมมาคือการเล่นลูกเท้าที่นิ่งขึ้นมาก ทั้งการออกบอล การจับบอล มันดูเนียนตามาก เหมือนอย่างที่ทิวพล สักพันธ์เคยได้กล่าวไว้ว่าลูกเท้าของกวินจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนหลังจากการซ้อมกับซัปโปโร เรื่องราวของกวินเป็นตัวอย่างที่ดีของนักเตะที่ไม่ถอดใจ ไม่ว่าจะตกอยู่ในที่นั่งลำบากแค่ไหน เขาก็สู้จนหลังพิงฝา และเห็นได้ชัดว่าฝีเท้าที่ดีต้องควบคู่กับทัศนคติที่ดีด้วย ขอบคุณครับ